ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ อันนี้ก็คือทางท้ายเขื่อนนะ เนี่ย ดูบรรยากาศเขื่อนนะครับ อันนี้ได้ละอองฝนแล้วนะครับ เหมือนฝนจะมาไล่แหละ ผมจะให้ชมวิวของเขื่อนขุนด่านปราการชลยามแลงนะครับ ว่าเป็นยังไงเขื่อนสวยขนาดไหน นี่ครับ โอ้ครับ ก็มีสายฝนโปรยปลายไล่มาทางโน้นแล้วครับ ของฝนก็ได้ละอองฝนแล้ว ผมเข้าใจว่าผมคงต้องโดนฝนแล้วมั้งครับ ทางลงพกพกพก ดูนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะ อันนี้คือทางหน้าเขื่อนน้ำยังน้อยฮะ ตอนนี้ เขาบอกน้ำขนาดนี้ยังเข้ามาในเขื่อนได้แค่นี้ ผมไม่รู้ว่าน้ำจะเต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับ ก็เป็นเส้นทางของทางเดือนทางนั้นก็ทางลงเรือนำเที่ยวครับ คนละ200เที่ยว4น้ำตกที่อยู่ในเขื่อนนี่แหละครับ มันจะมีน้ำตก ไปทางเรือได้อย่างเดียวประมาณนั้น ฝนก็กำลัง จะหยดลงเม็ดหน่อยๆแล้ว ให้ชมบรรยากาศที่เขื่อนขุนด่านปราการชลครับ ก่อนที่จะ ค่ำมืด ดูครับดูครับดูสายฝนกำลังมาแล้วครับ ไกลๆ สายฝนมาแล้วผม นี่ก็เขียวขจีครับ เขียวขจีครับ อันนี้เป็นประชาชนที่มา เข้ามาเที่ยวภายในเขื่อนนะครับ เป็นยามบรรยากาศยามแลงครับ ก่อนที่จะมืด มีฝนมา ขณะนี้เวลาก็น่าจะ 18 นาฬิกาแล้วประมาณนั้น แล้วก็มีฝนมาแล้วด้วยครับ ที่ผมจะให้ดูนะมุม เห็นตึก โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ไปทางเส้นน้ำตกสาริกาก็ เปิดขึ้นมาแล้วครับ น้ำน้อยมากครับ น้ำถ้าไม่มีอย่างนี้ก็ไม่มีการล่องแก่ง ผมเข้าใจว่า ไม่น่าจะมีน้ำไปล่องแก่ง จุดนี้ก็คือสันเขื่อนครับ สันเขื่อนขุนด่านนะครับ คนก็มาเช็คอินถ่ายรูป ครับ บนสันเขาก็มี ประเภท ข้างล่าง นี่เป็นกล้วยป่า ถ้าเป็นกล้วยกินได้คงดีนะ ปลูกมันขึ้นเองกล้วยป่า พลึบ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  ถ้าเป็นกล้วยบ้านก็คงดีทนแล้งเหมือนกันทำไมกล้วยบ้านไม่ขึ้นก็ไม่รู้ ผมจะ ให้ดูก่อนกลับครับเก็บบรรยากาศ เขื่อนขุนด่านปราการชล ไว้ไม่มีน้ำเปิดออกให้เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้มันแล้งนะ บรรยากาศยามแลงที่เขื่อนขุนด่านปราการชลครับ